อำเภอป่าติ้วธรรมยศท่านพระครูโสภณธรรมสโรจน์ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอกันไดธรรมยศ หยิบรูปที่จะเมตตาเป็นสมุ
อ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ บริเวณ เรมนะครับ ก็จะเห็นนะครับประชาชนเนาะ ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานพนมมือเดินรอบ เมรุของ หลวงปู่แสงนะครับ
หยุดก่อนลูกหยุดก่อน
ในมือแต่ละคนก็จะมีเป็นด้นฟืนนะครับ ที่ทำจากไม้จิกเนาะ ไม้จิกไม้ลังนะครับ นี่ฮะตั้งจิตอธิษฐานนะครับ น้อมส่ง นะหลวงปู่แสง นะครับ แต่ละคนเท่าที่สังเกตนะครับที่พนมมือ จะมีท่อนไม้จิกนะ หลังจากเดินครบนะครับ น่าจะมีจุดที่ ให้เก็บไว้เนาะเพื่อ เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงในการ เผาครั้งนี้นะ บอกภาษาชาวบ้านนะครับพี่น้อง ประชุมเพลิงร่วมกันประชุมเพลิงนะครับส่งหลวงปู่แสงสู่นิพพานนะครับ
ที่เดินทางมาเคารพศรัทธา สรีระร่างกายขององค์หลวงปู่ในวันนี้ ก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเป็นวันสุดท้าย ครับก็ขอจากจะขอเรียนญาติพี่น้องนะครับที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับดังนั้นก็ขอเรียนญาติพี่น้อง สาธุชนผู้ใจบุญที่เดินทางมา ก่อนที่เข้าก่อนที่ท่านจะเข้าห้องน้ำก็ขอความกรุณาดูก่อนนะครับ
ขอทางหน่อยขอทางหน่อยขอทางหน่อย ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
ก็อยากจะขอเรียนนะครับญาติพี่น้องเคารพนะครับที่เดินมาทางมาวันนี้ก็ขอความกรุณาให้ดูแลตัวเองบ้าง ท่านมีกระเป๋ามีสัมภาระมีสิ่งของ เงินทองต่างๆนะครับที่ท่านเตรียมมาในกระเป๋าของท่านนะครับสิ่งของท่านด้วยก็ขอความกรุณาให้ตรวจสอบดูและก็ดูบุคคลที่เข้ามาที่ไม่พึงประสงค์นะครับอาจจะมีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับฉกฉวยโอกาสเข้ามาในงานด้วยนะครับก็ขอนำเรียนว่านะครับถ้าท่านจะบริจาคทรัพย์สินของท่านท่านที่จะโมทนาบุญก็ขอเรียนทางกองอำนวยการนะครับมาแนะนำท่านว่าบริจาคตรงนั้นตรงนี้ห้ามเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับเพราะตอนนี้อาจจะมีกลุ่มที่ไม่หวังพึ่งประสงค์ดีนะครับเกาะสายผ้าเหลืองขององค์หลวงปู่แอบอ้างนะครับว่าเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ไปขอรับบริจาคจากท่านท่านอย่าเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับดังนั้นนะครับก็ขอความกรุณาให้ท่านคิดอยู่เสมอว่าท่านเดินเข้ามาท่านต้องมาด้วยความสงบด้วยความเคารพศรัทธาบารมีเองของหลวงปู่เดินเข้าสู่ลานนะครับวัดป่าอรัญญาวิเวกแห่งนี้ไม่มีใครนะครับจะไปขอรับบริจาคจากท่าน ดังนั้นก็ขอฝากด้วยความเคารพนะครับ เพราะมีกองอำนวยการคอยบริการท่านอยู่นะครับคอยรับบริจาคท่านอยู่เพราะมีศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่ทุกคนทุกท่านนะครับคอยบริการท่านอยู่นะครับขอบคุณครับ
อนิจจาอนิจจังทุกสังขาร ที่เคยผ่านต้องมีวันพลันดับสิ้น ฝากตำนานจารึกไว้ในแผ่นดินพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรโสพล หลวงปู่เยือน เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธ พระเดชพระคุณท่านเมตตาเป็นเนื้อนาบุญ นำคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนปวงศิษยานุศิษย์ในองค์หลวงปู่แสงญาณวโร
อ่ะคนเยอะครับยิ่ง สายๆเนาะ ยิ่ง จะเห็นได้ว่านะครับ
ร่วมปงธรรม
แทบไม่มีทางเดินเลยนะครับถนนได้เต็มไปด้วยคนนะครับ
นะครับซึ่งในวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์
ที่มาร่วม ส่งหลวงปู่สู่นิพพาน
ที่ยี่สิบห้ามิถุนายน
ที่มาร่วมนะฮะประชุมเพลิงวันนี้นะครับ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก การขององค์หลวงปู่สู่นิพพานนะครับก็คือการประกอบพิธีพระราชทานเพลิง หลวงปู่แสงญาณวโร แห่งวัดป่าดง และด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดตั้งแต่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้ทราบข่าว ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นมา แต่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล นับเป็นโชคอันดีของปวงชนชาวไทย ของปวงศิษยานุศิษย์ในองค์หลวงปู่แสงญาณวโร ที่เราทุกคนทุกท่านเกิดมาอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภาร ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของการทำความดี
ผู้คนเรียนแสนครับถือว่าเยอะมากเนาะ
เป็นแบบอย่างของการรักษาความดี
ตั้งแต่ทางเข้ายันข้างในนะ
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนต่อไปของพวกเรา
ถนนริมทางเดินนะ ผู้คนเดินขวักไขว่ครับวันนี้นะครับ วันที่ยี่สิบห้า เป็นวันประชุมเพลิงน้อมส่งหลวงปู่แสงสู่นิพพาน ตอนนี้เวลาสิบโมงเช้า
คนตอนนี้อาจารย์ยังไม่ทันเช็คดอก
ครับในการประกอบพิธี นะครับในการที่การสวดบำเพ็ญกุศล ตลอดจนการดำเนินพิธีต่างๆที่จะได้ถวายองค์หลวงปู่แสงญาณวโร นะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน เจลแอลกอฮอล์พระราชทาน สีผ้าน้อง นะครับ ชาวบ้าน เดินทาง นะครับเราจะ
เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินเลาะไปตามถนนเราดูฝูงชน มากมายที่เดินทาง มาร่วมงานครั้งนี้นะ
เร็ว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 จะหมดแล้วเร็ว
ระหว่างทางเรามาแวะซุ้ม กาแฟสดนะฮะ ถนนเนตรลงทาน มีมุมนี้ฮะ
ครับพอได้กลิ่นอย่างน้อยก็ยัง โบราณ แม่
ครับผม เอ้าเครื่องร้อนเหรอฮะ
ครับร้อนไหม
ร้อนเลย โอ้เอานี่ครับคนเหนือมาแจกเครื่องไม่ได้พักนะเอาพัดลมมาเป่าโอ้
ครับ
อ่ะผมออกจากซุ้มกาแฟแล้วผมก็เดินเลาะมาเรื่อยเนาะ เพราะว่าด้าน นอกที่อยู่ รอบเมมรุเนาะ เราจะเห็นนะฮะฝูงชนอุ่นหนาฝาคั่งเดินเบียดเสียดกันเนาะ แล้วก็ล่าสุดทาง กรรมการวัดนะครับ ประกาศแล้วนะห้องน้ำระเบิดนะไม่พอใช้ เต็มไปหมดแล้วนะฮะห้องน้ำนะห้องน้ำนี่เยอะมากนะแต่ว่าไม่พอใช้นะ แล้วก็จะเห็นแต่ละคนนั่งรอกันยืนรอกันนะฮะทุกมุมนะฮะ ภายในวัด แล้วก็ส้วมเต็มแล้ว <laughs> เอาบอกสู่พี่สู่น้องฟังบรรยากาศล่าสุดวัดป่าแสงธรรมแห่งนี้นะครับ เอาทายให้พี่ให้น้องในเบื้องในส้มกันครับ อ้าวมาเอาบุญเอาทานกันเด้อมาร่วมน้อมส่งหลวงปู่แสงนะครับ สู่นิพพานพร้อมกันวันนี้นะครับ